โหยหาความรักความเมตตา
12 คัน 13 14 14 คัน รวมกับอยู่นู่น อีก 6 คันแล้วมั้ง โอเคครับขึ้นรถเลย ไปต่อไปต่อ ใครเหรอ ประสาทเหรอ โอเคโอเคเตรียมพร้อมเลย เยสเลสซิ่งบอยอีกแล้ว กันสะบัดอะไรอะ
เรซิ่งบอย
เลสซิ่งบอยไหม กี่บาท
22
2,200เฮ้ยถูกดีเนาะ ไม่ถือว่าแพงนะ ใช้ดีไหมล่ะ
ใช้ดีนะ พอไปวัดไปวา
เออโอเค
ถ้าอยากดีก็ต้อง ไปยึดไปเลย
เอาไวเอสดีกว่าเหรอ ดีกว่าเนาะ
มันอันนั้นเนี่ยมันกันอันนั้นให้เองไม่ต้องปรับก็ได้
หืม
ที่ว่าสันเหรอ
วสันกำลังมา เราไปรออยู่พีทีเซกาก็ได้ ไปไปไปขาตั้งขาตั้ง โอเคครับ รับ TNT 250 แล้วก็ Exciter อีกคันหนึ่ง เดินทางต่อ เป็นไรไหมน่ะ ใครบอกให้มาจอดตรงนี้ มันชันลง โอ้ยตายตาย เอา90เหมือนเดิมนะ ตอนนี้14คันแล้วครับ15รวมกับวสันต์ โอเค โอ้ กำลังทำใหม่ ทำอะไรวะเนี่ย อ๋อปตท.คันตะก้าโอ้ อยู่ติดกับน้ำสงครามเลยครับปตท.อันใหม่ด้วย นี่แม่น้ำสงคราม อุ้ย โอ้โห เกิดเห็นภาพสลดแล้ว ไม่ได้รอข้างหลังเลยไรพวกนี้ รอก่อนรอก่อน ไอ้เหี้ยเอ้ยฝนลิน <laughs> มาเล่นน้ำตกก็ต้องเจอแบบนี้ เอา เจอกันอีกแล้วนะอำเภอเซกา
ปวดเยี่ยว
จะพาแวะอยู่ สองแถวเด้อสองแถวโอเคไหม โอเคกันไหมเนี่ย
เมื่อกี้ตกหลุมบักใหญ่
มีใครเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไหม
หลุมตรงนั้น
ทำไม
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไหม นั่นแหละ พี่ว่าจะไฮดรอลิกจะมีมันใส่โช้คหลังดิ
มันไม่ได้ ได้เหรอ โอ้ เดี๋ยวแวะปั๊มเนอะ บอกกันหน่อยบอกต่อๆกันหน่อยแวะปั๊ม
แวะปั๊มเด้อ
ปั๊มพีทีปั๊มพีที พีทีนะไม่ใช่ปตท.โอเคถึงปั๊มแล้ว ไหนมาเพิ่มกันอีกกี่คัน14บวกกับ เอ้าไม่เห็นไผ่สะ What the fuck เติมน้ำมันก็ได้ปะ ไม่มีไฟมาถ่าเลย โอเค โอเค มากันครบแล้วครับตอนนี้ โอเค หาความสมบูรณ์เลี้ยวซ้ายเนาะ ยก ไปกันเลย
We must reach far.
โอ้โห